ฤดูกาลเขาจะบินนะได้สองหมื่นนะกี่
เฉพาะค่าเย็บถุงปุ๋ยอยู่บ้านก่อนบิน
เออเอออีตัวนี้น่ะถุงมันจะอ่อนค่ะ เพราะว่าเจ้าของเขาก็บอกว่าถุงมันอ่อน
อ๋อ ก็ทำแป๊บเดียวนี่หูเนี่ย
จะมาเปียบเดี๋ยวเปียบอยู่ด้วย แต่ว่ามันก็ได้ มันก็ได้เยอะนะกี่
เออ
ถุงละห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบบาท
สองถุงก็ร้อยแล้ว
เออ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
สองถุงก็ร้อย
เป็นอย่างนี้ มันเป็นแต่เพิ่นไปหาเงินแสนเงินล้านเพิ่นก็บ่เสียดายดอก
เออ
พอไปสองเดือนเพิ่นได้เงินหลักแสนกว่าสองแสนมาบานแล้วมันก็คุ้มเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้สะพายไหมล่ะ
อืม
ได้ไหม
สิบถุงก็ห้าร้อยแล้วอะ
เออ ทุกปีเนี่ยแม่ยิบแม่ยิบถุงปุ๋ยเนี่ยแม่ได้ได้ ฤดูกาลเขาจะบินเนี่ยได้สองหมื่นนะกี่
เฉพาะค่าเย็บถุงปุ๋ยอยู่บ้านก่อนบิน
เออเออ ได้สองหมื่นเงินนะ
ก็คือพูดง่ายว่าเราอุปกรณ์ครบแหละเขาเลยให้มาเราทำตรงนี้เนาะแล้วเราทำได้
ไปจ้างผู้อื่นก็ไปโลด
เออ
แม่ก็ไม่ได้ว่าแล้วแต่ไปจ้างเพราะว่าแม่ก็ทำไม่ไหวอ่ะ
เออ
แต่ได้กระติ่มเฮียนอยู่เห็นบอกกี่เต็มรถติ่มเฮียนอยู่จุดจุดอ่ะจุดนั้นของใครก็เขียนชื่อไว้ชื่อไว้ชื่อไว้อย่างเงี้ย
อืม อืม ต้องเร่งทำให้เขาเนาะ
กันเลงทำเนี่ยแหละเพราะว่าเอาไปให้เอาไปให้แม่ยายหมายเห็ดไห่อีกเครื่องนึงนะเขาให้ให้เราเห็ดแบบชนิดง่ายๆไงมันมีชนิดง่ายชนิดยากอันนี้ชนิดยากเนี่ยแม่ทำเองแม่รับเองอันนี้ชนิดมันยากนะเก่ง
อืม อืม เป็นเป้เนาะ
เป็นเป้ชนิดมันยากนะตรงเนี้ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะ
สะพายก่อนเดี๋ยวสะพายดูสิ
เดี๋ยวต้องเอาอะไรใส่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้
จะเอาอะไรใส่ก่อนเออ
มันจะเป็นถุงแบบนี้นะคะเพราะว่า
สาธิต
เขาไปทำงานแบบ อันไปทำงานแบบเขาไม่ได้ไปทำงานแบบไฮโซนะ
แต่ของจริงก็จะหนักเลยแหละ
หนักนะคะ ถุงละห้าสิบโลอ่ะ
โอ้ พอแล้ว
มันจะเป็นมันก็ต้องติ่มเนาะ มันก็เลย มันก็ต้องเต็มแบบนี้ต้องเต็มถุงแล้วเราก็รัดถุงแบบนี้นะคะ รัดถุงแบบนี้นะคะ มันจะมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าถุงมันเต็มมันใส่ผลไม้มันสิเต็มมาครั้งแล้วได้เกงจะมันแน่น
อืม
จนว่าไข่อุ้งปุ้งเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ
เออ อ่ะ เออ นี่ จะเป็นอย่างนี้
เขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเขาจะสะพายแบบนี้
แล้วก็เดินสนม
เออเดินสนุก
อ๋อ สาธิต มันเต่าอ่ะ มันเต่าเหมือนกบเหมือนอะไรไม่รู้
เอาเก่งคน
ใส่ แต่สวยนะสวยอยู่
โอ้ยก็สวยซ้ำนี่แหละบ้านนอกเขานอก มันก็สวยซ้ำนี่ ว่าสวยกับสร้างเพราะมัน ไม่ไม่สวยแต่ว่ารวยน้ำใจนะคะ
เออ ไม่สวยรวยน้ำใจนี่
ไม่หาความสวยไม่ได้หรอกค่ะคนบ้านนอกคนทำงานบ่เป็นบ่เป็นนางกินขี้เล็บอยู่ซื่อเนาะ
อืม
แม่ไม่เคยนั่งกินขี้เล็บ
แล้วทำไมแบกต้องโก่งหลังอ่ะ
เอาเวลาถ้าบอกโก้งหลังเจ็ดสี่มันก็หงายหลังตัวเก่งเวลาเราเบรกมันต้องถ่วงนะคะ
อ๋อถ่วงไว้
เก่งขนาดเรียนสูงยังบ่รู้เรียงอย่างอยู่มันต้องมีแรงโน้มเวลานะ โน้มถ่วง
เล็กเออ แรงโน้มถ่วง
เออเวลาเวลาเราแบกผลไม้หนักเราก็ต้อง
มันหนักใช่ไหม
ถ่วงไปข้างหน้ามันต้องเป็นแบบนี้สิไหมยืนแล้วสิมันหงายหลังทวนตัวเพราะมันหนักข้างหลังนะเก่ง
อ๋ อกี้
เฮ้ยเก่งมาหลุดยัง เก่งไปสอนคนมาเด็กหรอก เก่งเป็นครูไม่ได้เลย
เอาเขาเป็นนักวิชาการอยู่แล้ว
นักวิชาการเฉยๆแต่ภาคปฏิบัติไม่มีน่ะ เสียแม่โหลดเห็นปะ
นักวิชาการเฉยๆไปนะ
แม่ แม่ตัวเออนักวิชาการที่เฉยวิชาการ ค่าวิชาการจริงๆมาทำแข่งกับแม่เลย
เออ นี่แม่สาธิตให้ดูอ๋อเบะแบกแบบนี้นะครับนี่ ได้แล้ว
มันต้องมีมันต้องมีแรงโน้มถ่วง
นี่รายละเอียดก็ประมาณนี้ก็ห้าสิบบาทถือว่าถือว่าคุ้มนะแบบว่าไม่แพงนะ
บ่แพงเกงบางคนเอาไปขายญี่ปุ่นถุงละแปดสิบบาทนะเก่ง
แบบคนลืมเอาไปเหรอหรือยังไง
เออเขาไปขายอยู่นะถุงละแปดสิบบาทนะจะบอกให้
แบบว่าเขายืมกันไม่ได้เนาะใช่ไหม
เพราะว่า ไม่ได้ แต่แต่มันก็เพราะเอานะเพราะว่าเราไปหาเงินแสนไง
อืม
แค่สองเดือนได้เงินแสนมา
แค่แค่ค่าถุงปุ๋ยมันก็ไม่ได้แพงเนาะเพราะว่าเราไปหาเงิน
มาบาง ไม่ได้แพง เพราะว่าแต่แต่ถุงเปล่ามันไปซื้อก็ถุงละสิบบาทแล้วนะ
อืมอืมแมนอยู่
ถุงละสิบบาทแล้วก็ต้องต้องเชือกก็ต้องซื้ออีกแล้วก็มาจ้างเขาเย็บอีกืไง
อ มอืม
ถ้าถ้าพ่จ้างแม่กับพ่หยิบได้เพราะมันยาก
อืม
มันหยิบยากมันไม่ใช่ผ้าเนาะมันเป็นถุงปุ๋ยเนาะ
เออเออเออแมนอยู่
มาถ้าหยิบบ่ถือจังสิเข็มก็หักอันนี้เข็มแม่ยังบ่ทันหักจากดวงเลย
อืม
ถ้าถ้าหยิบบ่ถือล็อกอันนั้นมันหักโปะจังซี่
หมักโปแล้วก็ได้เปลี่ยนเข็ม
คืออันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนสักเข็มเลยนะคะนี่ก็จะทำต่อนะคะ
อ่า ทำต่อจ้ะ
ทำต่อทำเต็นนะคะ
โอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ย
โอ้ต้องอัน ต้องอันนี้ก่อนพอ
ต้องอะไรอีกหาอะไรอีก
ต้องเอาอีตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนที่ที่เขาเอาเชือกมาให้นะ คือไหนเนี่ย
อ๋อก็คือทำเป้เฉพาะเป้ก่อน
เออทำเป้ให้ให้มันเป้เสร็จก่อนนะเก ให้เป้มันเสร็จก่อนไม่ยังไง มันมีหกอัน หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกหกหกครบเลยแล้วก็เราก็จะใส่สายตรงนี้ให้มันเสร็จก็คือจบเป้นะคะ
อืม นี่ไง นี่
มันอ่อนตัวเก่ง เราต้องตัดค่ะ
ต้องสองเดือนมันก็ต้องมีขาดมีอะไรไหม
บ่ขาด
เตะ
ไม่ขาดนะคะเห็นว่าจังสีมันไม่ขาดเลยนะคะ
อ๋อแบกทุกวันไม่ขาดเนาะ
ทุกวันนะคะ